สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็น่าจะเจอปัญหานี้นะครับ iCloud เต็มนะครับผมมันแจ้งเตือนรัวๆให้ซื้อ iCloud ทำยังไง ถ้า iCloud เต็มเราจะทำยังไง วันนี้ผมจะมาบอกวิธีนะครับผมเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ Apple ID iCloud ของเราเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วเข้ามาตรง iCloud นะครับผม ตรงนี้ของเพื่อนๆจะเต็มใช่ไหมครับ iCloud ที่ Apple ให้มาใช้ฟรีๆมาเขาจะให้มาแค่5กิกนะครับส่วนมากที่มันเต็มอ่ะเพื่อนๆเปิดการสำรองรูปภาพไว้ครับตรงนี้ครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปปิดไว้นะครับผมแต่รูปที่เราถ่ายถ้าเราย้ายเครื่องใหม่หรือทำเครื่องหายอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะกู้คืนไม่ได้นะครับข้อดีคือถ้าเราสำรองไว้ถ้าเราย้ายเครื่องใหม่หรือทำเครื่องหายอย่างเงี้ยเราจำ Apple ID ได้เราใส่ Apple ID เข้าไปมันก็รูปภาพที่เคยสำรองไว้มันก็จะกลับมาเลยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือตรงนี้ครับข้อมูลสำรองอุปกรณ์ตรงนี้ครับตรงนี้มันจะเป็นการสำรองข้อมูลอุปกรณ์ของเราไว้นะครับสมมติอุปกรณ์เราโหลดแอปอะไรไว้ตั้งค่าอะไรไว้นะครับผมโน้ตอะไรไว้อะไรอย่างเงี้ยมันจะสำรองไว้หมดเลยนะครับผมถ้าเราเปลี่ยนเครื่องใหม่คือเราจะสมมติเราใช้ iPhone รุ่นเก่าอยู่เราจะไปซื้อเครื่องใหม่มาเราสามารถโอนข้อมูลทั้งหมดในเครื่องเราไปที่เครื่องใหม่ได้เลยมันจะไปหมดเลยครับผมมันจะไปทั้งหมดเลยการตั้งค่าแอปต่างๆที่เราเคยโหลดไว้นู่นนี่นั่นเหมือนมันจะย้ายร่างไปอีกเครื่องหนึ่งเลยอ่ะประมาณนั้นเลยครับเนี่ยสองส่วนเนี่ยที่มันสำรองไว้ที่มันเต็มอะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้มันเต็มรำคาญที่มันเด้งมาก็ปิดไว้เลยครับสองอันนี้ iCloud รูปภาพกับสำรองข้อมูล iCloud นะปิดไว้เลยครับตรงนี้และอีกอย่างหนึ่งวิธีแก้ปัญหาก็คือแก้ปัญหาด้วยเงินนะครับซื้อ iCloud เพิ่มอย่างของผมเนี่ยซื้อเพิ่ม2เทราไบต์นะครับค่าบริการรายเดือน349 บาทต่อเดือนนะครับถ้า200กิกก็99 บาทต่อเดือน50กิกเท่าไหร่ผมจำไม่ค่อยได้35ป่ะ35 บาทต่อเดือนนี่แหละ50กิกประมาณนี้นะครับผมมันก็มีประโยชน์นะถ้าเราซื้อเพิ่มรูปที่เราสำรองไว้อะอย่างผมรูป 2-3 พันรูปเลยผมสามารถเข้าถึงรูปผมได้ทุกอุปกรณ์ที่ใส่ Apple ID เดียวกันอย่างผมถ่ายจาก iPhone ไปโผล่ iPad หรือผมอยากเอารูปไปแต่งต่อในคอมพิวเตอร์ก็ล็อกอิน iCloud Apple ID ของเราได้เลยครับผมเราก็ดึงรูปที่เราถ่ายจากมือถือขึ้นไปคอมแล้วก็ไปแต่งต่อทำงานต่อได้เลยครับส่วนใครที่อยากจะซื้อ iCloud เพิ่มเดี๋ยวผมมีวิธีมาบอกนะครับว่าซื้อยังไง อันดับแรกเข้ามาที่เมนูตั้งค่านะครับผม แล้วก็เข้ามาตรง Apple ID และ iCloud ของเรานะครับผม แล้วก็เข้ามาตรงคำว่า iCloud นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผม จะมีคำว่าอัปเกรดเป็น iCloud Plus นะครับกดเข้าไปเลยนะฮะ กดเข้าไปเราอยากได้แพ็กเกจไหนก็เลือกเอาเลยนะครับในตัวอย่างนี้ผมจะซื้อ2เทราไบต์นะครับ แล้วก็กดคำว่าอัปเกรดเป็น iCloud Plus เลยนะครับ รอสักพักมันก็จะให้เรายืนยันตัวตนก็ยืนยันตัวตนปกติไปเลยครับ ของผม หักผ่านบัตร True Money Wallet นะครับ ผมผูกกับ True Money Wallet ไง2 เทราไบต์ก็จะราคา 349 บาทนะครับ นี่ เสร็จแล้วมันก็จะหักเงินครับ สิทธิ์ที่เราได้รับก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ ประมาณนี้นะครับ วิธีการซื้อ iCloud แล้วก็กดเสร็จสิ้นเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วครับผม ถ้าใครชอบและเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม อยากให้ทำคลิปสอนอะไรก็ลองคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอ่านแล้วก็จะทำให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับผม